ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว ขออนุญาต เช็คพลังงาน ทำพลังงาน ขอพลังงาน วันที่ 7.7 ให้พี่ไพ่เล่าให้ฟังว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง 7.7 จะมอบอะไร จะให้พรอะไร แล้วแต่พี่ไพ่จะเมตตา 3 4 เรื่องที่ปรารถนาจะได้ไหม 5 6 7 8 9 10 โอเค เรามาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ครบแล้ว โอ้โห พลังงาน 7.7 ตัวทนก็ขึ้นมาคือ The Sun ไพ่แห่งความโชคดี ไพ่แห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวยสำเร็จทุกประการนะเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดัง โอ้โห ใบแรกก็ปังเวอร์วังแล้วค่ะทุกคน โอ้โห 7 ดาบ แผนการของคุณที่เก็บไว้เป็นความลับ โอ้โห จงเดินทางไปตามเป้าหมายตามฝันของคุณ ชีพจรลงเท้า ฝันจะทำอะไร มีเป้าหมายอะไร จงเดินทางบัดเดี๋ยวนี้ โอ้โห แล้วคุณจะโชคดี ครอบครัวสุขสันต์มั่นคง มีความสุข โอ้โห ว้าว Wheel of Fortune ความโชคดี กงล้อแห่งโชคชะตา นำพาให้คุณโชคดี มั่งคั่ง โอ้โห งานของคุณจะก้าวหน้า งานเยอะมากเนี่ย จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณจัดการได้หมดสากกระเบือยันเรือรบ คุณเป็นคนที่เก่งมากแล้วเนี่ย 8 ไม้เท้า โอ้โห ขยันมากๆเลยอะ ทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ย ได้หมดเลยอะเด็ก ดวงจะมีโชคกับเด็กเนี่ย เด็กจะมาช่วยเหลือทางการเงิน คุณจะมีโชคลาภกับเด็ก โอ้โห เด็กเจ้าชาย เจ้าชายถือเหรียญ ว้าว คนที่อายุไม่เกิน 24 ปี The Magician ด้วยพรสวรรค์ความรู้ความสามารถของคุณนี่แหละ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอธิษฐานขอ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอ เพราะคุณตัวตนของคุณคือ The Sun โชคลาภอยู่ที่คุณแล้วเนี่ย โอ้โห จงนำองค์ความรู้ความสามารถพรสวรรค์ของคุณนำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย แล้วคุณจะสำเร็จ โอ้โห งานมั่นคงก้าวหน้า สุดท้ายคือโชคลาภ โชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย โชคลาภ ร่ำรวย 7.7 พลังงานจะมีโชคลาภค่ะทุกคน โอ้โห โชคลาภมาเยือนแล้วเนี่ย สุดยอด 1 เหรียญ The Sun The Wheel of Fortune โอ้โห โชคลาภจากเลขทะเบียนรถยนต์ยานพาหนะของคุณนะเนี่ยจะให้โชค จัดไปเลยค่ะ 7.7 โอ้โห พลังงานดีมาก ขอบคุณพลังงานดีๆจากโพเพทัสค่ะ ว้าว ขอให้ทุกคนโชคดีมั่งคั่ง ร่ำรวย สุขสนุกมั่งคั่งร่ำรวยมีชีวิตที่สุขสบายโชคดี ว้าว เลิศโชคดีมากเลยอะได้เหรียญมานี่คือรับทรัพย์นะเนี่ยมีโชคเลยนะทุกคน เลิศ